There must be lights burning brighter somewhere. Got to be birds flying higher in a sky more blue. If I can dream of a better land where all my brothers walk hand in hand, tell me why, oh why, oh why can't my dream come true? Oh why? There must be.
อ๋อมัฟฟิน อืม อ่ะ นี่ตังของเธอ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนมัฟฟิน
คะ
อย่าลืมไปงานวันเกิดของลูกค้าวันพรุ่งนี้ด้วยล่ะ
ค่ะ
อย่าสายนะ
ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับผม กว่าจะเชิญมาได้นี่ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
เชิญก็ยินดีต้อนรับนะครับผม คุณเลจจี้นะครับ สุดยอดตัวตลกตลอดกาลนะครับผม แหม ก็ วันนี้เรามีการถามตอบจากคอมเมนต์ทางบ้านนะครับ
อ๋อดีเลยครับ
เราไม่ชักช้าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็นะครับสำหรับคำถามแรกเนี่ย คุณยิ้มยังไง คุณเป็นตัวตลกเนี่ยคุณต้องยิ้มใช่ไหมครับ คุณยิ้มยังไงให้ผู้ชมทางบ้านมีความสุข ไปกับคุณแบบว่าเวลาคุณดูคุณยิ้มอะไร
อ๋อเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ผมว่านะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับคือคุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณชอบครับ คุณเนี่ยจะต้องยิ้มออกมาจากใจของคุณ
อืม ไหนลองอธิบายมาสิว่ามันเป็นยังไง
คือว่าหนูยิ้มไม่ได้ค่ะ
อะไรนะ <laughs> แบบยิ้มไม่ได้เนี่ยนะ แบบปวดฟันเหรอ หรือว่า หึ นี่เธอล้อฉันเล่นหรือเปล่า ดูท่าจะจริงฮะ เธอรู้ใช่ไหมว่าอาทิตย์หน้ามีงานประเมินประจำปีอะ
รู้ค่ะ
ก่อนจะถึงน่ะเธอต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้เข้าใจไหม
ได้ค่ะหัวหน้า
อืม งั้นก็ใส่หัวไปได้ละ
เพรเซล
มันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดนะมาฟิน
นายมาทำอะไรที่นี่ ฉันไม่ได้เจอนายมาเป็นปีแล้ว
ฉันมีปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยนะแล้ว เธอล่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็มีนิดหน่อย แต่ก็สบายดี
เธอบอกเธอมีปัญหาเหรอ ฉันมีกลุ่มคนที่จะจัดการปัญหานั้นได้อยู่นะสนใจหรือเปล่า ยินดีต้อนรับสู่มิติที่ของฉัน ที่นั่งอยู่นี่คือพัมกินพายบาแกะแล้วก็เบเกิล ทุกคน นี่มาฟิน ก็อย่างที่เห็นพวกเขาอาจจะแปลกๆสักหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวพวกเขาปกติดี
แล้วกลุ่มนี้มันเป็นอะไรยังไง
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ตอนแรกก็ยังไม่ได้ตั้งกลุ่มมันหรอก แล้วก็รวมกลุ่มกันมาได้จนถึงทุกวันนี้ เธอก็ลองคุยกับพวกเขาดูก็แล้วกัน
สวัสดี ฉันพัมกินพาย
สวัสดี
เธอรู้ไหมว่าคอมพิวเตอร์กินอะไรเป็นอาหาร ไมโครชิป
ฉันบาเกตเป็นคนปกติที่สุดในนี้แหละ เงียบๆดิพวก ก็อย่างที่เห็นแหละที่นี่ไม่มีอะไรหรอกพวกเนี้ยวันๆก็ไม่ทำอะไรนะ ถ้า
หมอนั่นหยาบคายไปหน่อยนะ หนังเรื่องนี้ไม่มีคำหยาบนะ
แล้วคนนั้นล่ะ
อ๋อ เบเกิลไม่ต้องไปคุยกับเขาหรอกคือเขา ก็อย่างที่เห็น เบเกิลก็เป็นคนไม่ค่อยพูด เอาล่ะ มาพูดถึงปัญหาของเธอดีกว่า เป็นไร แพ้ก๋วยเตี๋ยวหรือยังไง <laughs> อย่าบอกนะว่าเธอกินสับปะรดกระป๋องแล้วย้ายไปอีกมิติหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ฮะหรือว่า เธอใช้ ChatGPT ช่วยเขียนบทจนเธอประสบความสำเร็จใช่ไหมล่ะ อ่าน่า
คือฉันยิ้มไม่ได้
ไหนนะ เธอจะบอกว่าเธอเป็นตัวตลกแต่ยิ้มไม่ได้ คือฉันก็เคยเห็นตัวตลกที่ไม่ยิ้มอยู่บ้างนะ แต่ชีวิตประจำวันเธอก็ยิ้มไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร งั้นเราจะมาแก้ปัญหานี้ด้วยกัน เธอว่าไง
โอเค
เย้ เจอกันพรุ่งนี้ อุ้ย ไม่เอานายหายไปไหน การที่คนเราจะยิ้มได้นั้น อย่างแรกต้องออกมาจากความสุขของเรา เราเลยจะให้เธอดูเลจจี้ สุดยอดราชาตลกผู้ยิ่งใหญ่ของยุคนี้
แล้วพัมกินไปไหนอ่ะ
เฮ้ย ทำกินเหรอ หนีไปเล่นขี่ช้างอยู่สุรินทร์แล้วอ่ะ
เอาช่างมันไปเปิดไป
พวกมันหยุดจ้องมอง และก็สร้างความหวาดกลัวให้กับนักแกะรอยผู้หนึ่ง
He kept his eyes closed for the entire.
เฮอร์มัน เล่าว่ามันปิดตา
อืม
โอ้อากาศดีแท้น้อมื้อนี้ ฮะ อุ้ย
อืม
เฮ้ยข่อยนี่วะ
อยู่ไสวะเอ้อหึ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อื
อืม
มแม่นบ่นี่อ๋ออ่าเห็นคนนี้บ่ครับเขาหาโตอยู่
เออ อืมบ่เคยเห็นเลยครับคนนี้บ่เคยเห็นครับ
โอ้บ่เคยดิครับแต่ว่าหน้าคุ้นๆเด้แม่นบ่นี่
หืมบ่แม่นดอก
เบิ่งดูเทียบเบิ่งโอ้
บ่แม่นบ่แม่นเฮ้ยอิหยังน่ะ
หึหึ มึกอะ
เตะแม่งเลยไปละเด้
โอ้ ยแม่งเอ้ย มึกโอ้ยไปไสวะนี่
อ <laughs>
คุณเป้าเขาจะดูแลผมตลอด
อ๋อท่านเป้าใช่ไหมครับ
ท่านเป้านั่นคือบริการของผมเขายังอยู่ใช่ไหมครับ
รอคุณชายอยู่แล้วครับ
เรียกคุณเป้ามาหาผมเดี๋ยวนี้
ได้เลยครับ
บอกผมกลับมาแล้ว
คุณเป้าครับคุณชายมาแล้ว
ฮัลโหล มัฟฟิน พรุ่งนี้วันสำคัญ อย่ามาสายล่ะ
ยิ้มยังไงให้ผู้ชมเขาหัวเราะเฮฮาไปกับคุณ
อ๋อเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ผมว่านะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือคุณจะต้องมีความสุขในสิ่งที่คุณทำครับ คุณจะต้องยิ้มออกมาจากหัวใจของคุณนะครับผู้คนเนี่ยถึงจะสามารถสัมผัสถึงความสุขของคุณได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า จงอยู่กับสิ่งที่ใช่และทำในสิ่งที่ชอบครับขอบคุณครับ
นี่เธอกำลังจะบอกว่าเธอ
ทางนี้
วันนี้เธอมีงานประเมิน วันนี้เธอมีประเมินแต่เธอยังยิ้มไม่ได้เนี่ยนะ
เดี๋ยวแล้วทำไมไม่รีบบอกวะ
แต่เธอยังยิ้มไม่ได้เลยนะมัฟฟิน เธอจะทำยังไงต่อ
ไม่รู้สิ
เอาเป็นว่า ทำในสิ่งที่เธออยากทำเถอะ ไม่ต้องฝืนตัวเอง เดี๋ยววันนี้พวกฉันจะไปเชียร์ด้วย โอเคไหม
รู้ไหมครับว่า โทรอะไรมีภาพ โทรทัศน์ไง ไป ไปเล่นตรงนู้นไป เดี๋ยว
หนูขอลาออกค่ะ